ลัคนาราศีมิถุนนะครับเดือนแห่งมหัตถกรรมโกลาฤกษ์วุ่นวายไว้แล้วรวยนี่ ดวงเฮงปังรวยเดือนตุลาคม 2567 สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับถูกอกถูกใจคำทำนาย เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟ QR Code ที่เห็นหรือเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยแบรนด์ Fast Tech ครับเฟอร์นิเจอร์จุกจิกไม่กิ๊กก๊อกแบรนด์หิ้งพระติดผนังขายดีอันดับหนึ่งใน Shopee ครับซึ่งสินค้ารุ่นขายดีก็จะเป็น หิ้งพระติดผนังหน้าบานเลื่อนนะครับดีไซน์หน้าบานเลื่อนกั้นสายตาในยามจำเป็นดีไซน์เป็นตู้พระจัดหิ้งพระให้เป็นสัดส่วนรับน้ำหนักสูงสุด30 กิโลกรัมนะครับปิดผิวด้วย PVC เช็ดน้ำทำความสะอาดได้ทำจากไม้ MDF มีความหนาแน่นมากแข็งแรงเป็นพิเศษนะครับ สอบถามสั่งซื้อ Line แอด Fastech ครับ Shopee Lazada NocNoc นะครับก็โดยเฉพาะใน Line แอดนะครับมีส่วนลดให้ 10% ถ้าบอกว่ามาจากคลิปอาจารย์ตั๋งนะ เดือนตุลาคมลัคนาราศีมิถุนนะครับ ดาวเรียงตัวกันดูดีนะดาวเรียงตัวกันดูดีเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนอันนี้คือรูปดาวตอนสิ้นเดือน นะครับรูปดาวตอนสิ้นเดือนวันที่31ตุลานะครับ ส่วนตั้งแต่1ตุลาจนถึง31ตุลาเนี่ย ช่วงชีวิตของท่านเนี่ยลีลาจะเป็นอย่างไรก็ดูตามดวงดาวที่ยกย้ายซึ่ง เราจะไปกันทีละดวงไปทีละดาว เริ่มต้นจากดาวพุธดาวอะไร ตามคลิปมานานแล้วต้องรู้แล้วดาวพุธนี่คือดาวอะไรของชาวลัคนาราศีมิถุน ดาวประจำตัวนะครับหรือที่เรียกว่าดาวตนุลักษ์ลัคนาราศีมิถุนเนี่ยมีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวนะครับ ดาวพุธครับย้ายจากราศีกันย์นะครับที่มีตำแหน่งดีมากเลยนะอุดและเกษตรตอนนี้ย้ายเข้ามา อยู่ในราศีตุล ไม่เสียหาย ไม่ต้องกลัวเพราะดาวพุธกับดาวศุกร์เขาเป็นดาวคู่ธาตุกันเขาอยู่ตรงนี้ดูดีครับแล้วมันเป็นแกนทวาร แล้วอยู่ในมุมที่ไม่ได้ทิ้งชาวลัคนาราศีมิถุนไปไหน ภพนี้เราเรียกว่าภพปุตตะคือการเริ่มต้นใหม่ การกำเนิดใหม่ โครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่ ความรักครั้งใหม่ก็ได้ อะไรใหม่ๆในชีวิต รวมทั้งบุตรหลานบริวาร มีลูกน้องเข้ามาใหม่มีสมาชิกเข้ามาเพิ่ม อันเนี้ยคำว่าปุตตะอีกความหมายหนึ่งก็แปลว่าความร่าเริงแจ่มใสความเป็นเด็ก ความเป็นเด็กความใสซื่อ อะไรต่างๆนานาเนี่ยนี่คือความหมายของภพปุตตะซึ่งดาวเจ้าเรือนปุตตะก็คือดาวศุกร์เขาเป็นเกษตรอยู่ มีความมั่นคงแข็งแรงอยู่ดาวพุธดาวประจำตัวของท่านเข้าไปสู่ภพปุตตะแบบนี้แสดงว่าตัวท่านจะเข้าไปเจออะไรใหม่ๆซึ่งมันดีเพราะดาวเจ้าเรือนเขาอยู่เป็นเกษตรเห็นไหมดาวเจ้าเรือนของราศีตุลก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้เลยฉะนั้นเมื่อดาวพุธเข้าไปเนี่ยแล้วพุธกับศุกร์ก็เป็นคู่ธาตุน้ำ พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา นะ ถ้าทายในเรื่องของงานใหม่ๆโครงการใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆอันนี้ดีเลยและจะเป็นสิ่งที่ท่านถูกอกถูกใจท่านชอบ ถามหาเรื่องความรัก ก็มีโอกาสที่ดี นะเพราะปุตตะมันก็แปลว่าความรักความรักมันก็ เขาเรียกว่านะเริ่มกำเนิดแต่หนไหนนี่เข้าใจไหม ความรักเนี่ยอยู่ๆมันขึ้นมา คุณเคยมีความรักใครไหม ความรักความชอบกันอะไม่ต้องถึงความรักแบบความผูกพันนะ ความรักแบบปุตตะเนี่ยมันคือความรู้สึกดี ความรู้สึกดีเช่นไปเจอคนเนี้ยไม่ได้คิดเรื่องรักใคร่อะไรหรอกแต่เห็นแล้วมันแหม มันปิ๊งปังเหลือเกินเนี่ยมันจะเกิดอารมณ์ประมาณนี้นะพุธศุกร์แล้วดาวพุธดาวศุกร์ด้วยเนี่ยเป็นดาวแห่งความเอาตรงๆก็เป็นดาวแห่งกิเลส นะ พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารนี่ ไม่ได้ทายเรื่องเซ็กนะ คำว่ามัวเมาเสพสมจนสมสารเนี่ยมันก็คือความสนุกสนานบางทีอาจจะไปงานเลี้ยงไปปาร์ตี้ไปเที่ยวไปท่องเที่ยว แล้วก็มีความสุขเนี่ยมันก็มัวเมาเสพสมจนสมสารได้เช่นเดียวกันไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นเรื่องเซ็กส์อย่างเดียวนะครับเอาเป็นว่าเป็นความพึงพอใจแล้วกันเอาง่ายๆตัวท่าน มีความพึงพอใจมีความสุข มีความสบายมีความท้าทายนิดๆเปลี่ยนบรรยากาศ เข้าใจไหมเปลี่ยนบรรยากาศ สนุกสนานเฮฮาร่าเริงในเดือนตุลาคมและต้นเดือนด้วยนะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ยิ่งถ้าเกิดท่านเป็นราชการเนี่ย6 ตุลาเนี่ยท่านต้องไปทำงานที่ใหม่ละ ก็จะเจอบรรยากาศใหม่ๆเจอลูกน้องใหม่ๆเจอคนร่วมงานใหม่ๆอันนี้ก็ถือว่าโอเคถูกไหม ตำแหน่งนี้ตำแหน่งดีครับไม่ได้เสียหายนะครับแล้วมันก็ตรีโกณเขาเรียกทำให้ตรีโกณธาตุลมทำให้ชีวิตท่านเนี่ย ค่อนข้างแน่นอนว่ามีการเปลี่ยนแปลง เพราะลม มันต้องพัด ลมคืออากาศที่เคลื่อนที่ฉะนั้น ดาวประจำตัวท่านเข้าสู่ธาตุลม ราศีของท่านก็ราศีธาตุลม แล้วมันก็มีดาวเข้าอยู่ในตำแหน่งธาตุลมเนี่ยฮะ6 4 7 3เนี่ยอยู่ในธาตุลมเนี่ยฉะนั้นชีวิตท่าน มีการเปลี่ยนแปลงแน่เพราะลมมันไม่อยู่กับที่มันต้องพัดไปพัดมานะครับ มีการเปลี่ยนแปลงแต่ตัวท่านเองจะไปเจอในสิ่งที่ พึงพอใจ ประมาณนี้ ถัดมาครับดาวพระเกตครับ ดาวพระเกตย้ายเข้าสู่ภพอริ อันนี้ก็ อริก็แปลว่าไม่ดีอุปสรรคปัญหา มันก็จะมีอุปสรรคที่มองไม่เห็นตรงๆเลยนะอุปสรรคที่มองไม่เห็นเพราะเกตมันคืออะไรวิญญาณ ไม่ได้หมายความว่าจะเจอผีนะ แต่หมายความว่ามันเป็นอุปสรรคที่ เส้นผมบังภูเขา มันเกิดขึ้นได้ยังไงมันไม่ควรเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้น มันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆไม่ได้รุนแรงครับ นะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆไม่ได้รุนแรงไม่ได้เสียหายดีไม่ดี มันอาจจะแปลความหมายว่าเป็นเรื่องของโชคลาภ มาแบบคาดไม่ถึงก็ได้เพราะอะไร เพราะดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริก็จริงนะแต่มันเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยความสำเร็จความโชคลาภทั้งหลายตอนนี้ดาวอังคารเป็นไงครับ ก็มาอยู่กับตัวท่าน แล้วดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมอยู่กับราศีมิถุนธาตุลมมันถูกธาตุเมื่อถูกธาตุให้คุณ คือดาวอังคารเนี่ย ให้ทั้งคุณให้ทั้งโทษ โทษก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนอริ อุปสรรคปัญหาให้ท่านต้องแก้ไข อริแปลว่าการต่อสู้แข่งขันแย่งชิงแก้ไขปัญหา มองในมุมหนึ่งก็คือโอกาสในการ แข่งขัน โอกาสในการแก้ไขโอกาสในการทำอะไรที่มันผิดพลาดแล้วทำให้มันดี ให้คุณแบบไหนก็คือดาวอังคารเป็นดาวลาภะด้วยดาวแห่งความสำเร็จด้วย ถูกไหม คือมันให้โทษและให้คุณอย่างละครึ่งเพราะมันเป็นดาวครองสองเรือน แต่การที่มาอยู่กับลัคนาราศีมิถุนเนี่ยดีหรือร้ายมากกว่ากันถูกไหม ก็ต้องบอกว่าดีกว่าครับเพราะว่ามันถูกธาตุ อังคารมันเป็นดาวธาตุลมมาอยู่ในราศีมิถุนธาตุลม เมื่อถูกธาตุก็เหมือนกับเจอญาติมิตร เข้าใจไหมเจอญาติเจอมิตรเจอพวกเดียวกัน ก็ไม่ทำร้ายกันฉะนั้นความดีงามของอังคารในเรื่องของโชคลาภมาเต็ม ความเสียหายในเรื่องของการต่อสู้แข่งขันแย่งชิง มาไม่เท่าไหร่ไม่ต้องกลัว <laughs> ไม่ต้องกลัว ถัดไป คือเดี๋ยวดวงท่านน่ะจะสรุปที่ดาวอังคารจะบอกให้นะถัดไปครับดาวศุกร์ดาวศุกร์เข้าเรือนอริเอาละสิ นี่ก็เข้าอริอีกแล้วนะมันจะดีไหมเนี่ยอาจารย์หลายอรินะ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศวินาศอริก็แปลว่าความเสียหาย ไม่มากล้ำกลาย เข้าใจไหม คำว่าวินาศแปลว่าคาดไม่ถึงแปลว่าความเสียหายแปลว่าขาดตกบกพร่อง มันไปอยู่เรือนอริก็แปลว่ามันไปเจออริ มันไม่มาสร้างความเสียหายให้ท่าน มันติดอุปสรรคอยู่ เหมือนคนจะมาเล่นงานท่านน่ะแต่มันหาบ้านท่านไม่เจอเข้าใจไหมมันเลี้ยวผิดซอย <laughs> เข้าใจไหมคนจะมาเล่นงานท่านน่ะแต่มันเลี้ยวผิดซอยมันหาไม่เจอหายังไงก็หาไม่เจอก็รอดไง ตรงจุดนี้ก็ดีและดาวศุกร์ก็เป็นดาวธาตุน้ำไปอยู่ในราศีพิจิกธาตุน้ำไม่เสียหายเดี๋ยวมันมีดาวเข้าไปเสริมไม่ต้องกลัว นะและทุกอย่างจะตัดจบในตอนสรุปตอนท้ายนะครับอันนี้เราว่าไปทีละดวงทีละดาวก่อนให้เห็นภาพ ในดีมีเสียในเสียมีดี นะแต่วินาศอริเนี่ยดี ไม่ต้องกลัว และอย่างดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะถูกไหมสิ่งใหม่ๆ เมื่อเริ่มสิ่งใหม่ๆไปแล้วจะให้มันราบลื่นเรียบร้อยดีงาม 100% เป็นไปไม่ได้ครับชีวิตคน อะไรที่เริ่มต้นใหม่ก็ต้องเจออะไร เจอปัญหาเจอการแก้ไข ถูกไหม ซื้อของมาใหม่ กว่าจะใช้เป็นกว่าจะอะไรต่างๆนานามันก็ต้องเป็นไง ใช้ผิดใช้ถูกกดปุ่มนี้ไม่เป็นกดปุ่มนั้นต้องเป็นยังไงเอากดปุ่มนี้กลายเป็นปุ่มนั้น จะให้มันทำงานอย่างนี้อะไรเงี้ย ซื้อของมาใหม่ เราก็ต้องมาศึกษาเรียนรู้ที่จะใช้งานมันให้เป็นเหมือนกัน อะไรที่เริ่มต้นใหม่ย่อมมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขเสมอ ดวงดาวมันไม่โกหก ลีลาของดวงดาวอ่ะมันเป็นไปตามธรรมชาติ เป็นไปตามสัจธรรม เห็นไหมเริ่มต้นใหม่เสร็จก็ต้องเจออุปสรรค ธรรมดาครับ หัดขับรถใหม่ๆเป็นไงจับพวงมาลัยเหยียบไปได้เลยเหรอ โหกว่าจะเป็นกว่าจะดูกระจก กว่าจะเลี้ยวได้นะกว่าจะจอดได้กว่าจะออกถนนใหญ่ได้เห็นไหม ธรรมดา ใครจะออกรถ ญี่ปุ่นใครจะออกรถยุโรปเหมือนกันหมดถ้าหัดขับรถอ่ะ มันก็ต้องเจออุปสรรคเหมือนกัน ฉะนั้นตรงนี้เป็นไง ยังได้อยู่นะมิถุนนะเห็นไหมอวยเต็มที่ <laughs> นะคือภาพรวมมันดีครับถ้าภาพรวมดีแล้วอะยังไง ไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เป็นจุดบกพร่องเนี่ยผมต้องทายตามตำรานะอันไหนดีอันไหนไม่ดีว่ากันไป แต่มันก็จะมีจุดหลักๆมันดีฉะนั้นไอ้จุดเล็กจุดน้อยเนี่ยไม่กระเทือน ต่อ ดาวอาทิตย์ครับย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะสหัชชาปุตตะเห็นไหมดูดีเลย ดูดีเลยและดาวพุธก็อยู่ร่วมด้วยนี่17ตุลาคม17ตุลาเนี่ยดาวอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้พระจันทร์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมพระจันทร์เล็งดวงอาทิตย์ก็ พระจันทร์เพ็ญฉะนั้นวันที่17ตุลาจึงเป็นวัน ขึ้น15ค่ำเดือน11ออกพรรษา บั้งไฟพญานาคขึ้นเลยตอนนี้ใช่ไหมโอ้ดาวจันทร์ก็เป็น11แท้กันลักเนี่ยออกพรรษาเนี่ยอยากจะทำบุญหรืออะไรนะชาวลัคนาราศีมิถุนนะ สวยบอกได้เลย ปกติเราก็ทำอยู่แล้วในเรื่องในงานเทศกาลเรื่องในงานประเพณีของทางด้านศาสนาต่างๆเนี่ยเราทำกันอยู่แล้วถูกไหม แต่ ทำแล้วมันดีไหมทำแล้วมันปังไหมบอกเลยว่าออกพรรษารอบนี้ดวงท่านเนี่ยปังเลยเพราะอะไรพระจันทร์เพ็ญ แล้วเพ็ญในภพลาภะ เพ็ญในภพลาภะ ฉะนั้น จันทร์เป็น11แท้แก่ลักษณ์ ความสำเร็จในชีวิตมันก็ส่งเสริมจากดวงดาวเข้าใจไหมแล้วเราก็บวกเรื่องความเชื่อเรื่องศาสนาเรื่องการทำความดีเข้าไปเนี่ยมันก็จะเสริมไปในทิศทางเดียวกัน โอเค นะครับ ดูดี ส่วนดาวอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้ก็ส่งเสริมเพราะว่าเข้าเรือนปุตตะอาทิตย์อยู่เรือนปุตตะดูดีครับไม่ต้องกลัว นะ เนี่ยแล้วก็ตีโกนดาวเสาร์ซึ่งเป็นคู่ธาตุไฟตีโคนอังคารเนี่ยอันนี้ชีวิตก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรุนแรงมากขึ้นนะครับแต่ไปในทิศทางที่ดี งานที่ว่ามันหนักอ่ะมันเริ่มชัดเจนมันเริ่มท้าทายมันเริ่มต่อสู้ มันเริ่มมีความแข็งขัน เริ่มต้องติดต่อคนมากขึ้นติดต่อคนมากขึ้นปัญหามากขึ้น แต่อย่างน้อยเนี่ยวันที่17ตุลาที่ดาวอาทิตย์ย้ายมาเนี่ยมันเป็นวันขึ้น15ค่ำเดือน11เป็นวันออกพรรษาทำบุญสุนทาน ทำบุญตักบาตร ก็เอาซะหน่อย แล้วดวงมันสวย คือรูปดวงในวันออกพรรษาเนี่ยวันที่17ตุลาเนี่ย รูปดวงของเราอ่ะสวย เวลาก็เหมือนกับการทำบุญ จริงๆก็ไม่จำเป็นจะต้องมีฤกษ์มียามแต่ เขาเรียกว่าฤกษ์สะดวกมันพอดิบพอดีว่าดวงมันดีดาวมันเข้าสู่จุดดีในวันที่เราส่วนใหญ่ก็จะทำบุญกันในวันนั้นทีนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนน่ะก็รับผลค่อนข้าง เต็มไง รับผลเต็มกว่าคนอื่นเขาเพราะว่าพระจันทร์น่ะมาอยู่ในภพลาภะ ก็คือทำแล้วได้ลาภทำแล้วส่งเสริมเรื่องโชคลาภทำแล้วส่งเสริมเรื่องความสำเร็จ ไฮไลท์ของเดือนนี้อยู่ตรงนี้ครับ ดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวโชคลาภ ของท่านเห็นไหมนี่พระจันทร์อยู่เรือนโชคลาภใช่ไหมดาวอังคารเป็นไง จากลัคนาราศีมิถุนย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎพบ การเงิน ฟังอีกครั้งพบการเงิน ลาภะมากระดุมพระก็โชคลาภความสำเร็จมาสู่เรือนการเงิน แล้วดาวอังคารที่อยู่ราศีกรกฎเนี้ย ถ้าโหราศาสตร์ทั่วไปโหราศาสตร์พื้นฐาน เขาจะอ่านว่าอังคารเป็นนิจ ที่แปลว่าต่ำต้อย ไปดูช่องอื่นก็ได้เขาจะบอกว่าตำแหน่งเนี้ย โชคลาภน้อยโชคลาภต่ำต้อยได้โชคลาภก็ได้มาแบบน้อยๆเพราะดาวอังคารมันเป็นนิจ แต่สำหรับช่องนี้ไม่ครับ ดาวอังคารที่อยู่ตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าเขานี่ใคร ก็ครูบาอาจารย์ <laughs> เป็นเคล็ดลับมาบอกเฮ้ยอังคารตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าตำแหน่งมหัตถกรรมโกลาฤกษ์ มหัตถะแปลว่าเศรษฐี กรรมคือการกระทำ โกลาฤกษ์ก็วุ่นวายโกลาหล ก็แปลว่าความวุ่นวายวุ่นวายไว้แล้วก็รวย ฟังแล้วผมก็ไม่เข้าใจตอนเรียนตอนรับรู้มาก็ไม่เข้าใจวุ่นวายแล้วมันรวยมันจะเป็นยังไงวะ จนกระทั่ง ลงสนามดูดวงมาเยอะๆอ๋อเห็นแล้วจับสถิติว่าไอ้คนที่ได้ดวงมหัตถกรรมโกลาฤกษ์แบบเนี้ย เอ๊ะมันดียังไง มันเกิดผลอะไรในดวงเขา ก็มีเคสตัวอย่างคร่าวๆมา หลายเคส ผมสรุปดังนี้ ขยันเข้าไว้ ขยันเข้าไว้ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรอยู่ประกอบกิจกรรมทำธุรกิจของท่านต่อไปด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจขยัน มันไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นจะทำให้ท่านรวย แต่สิ่งที่ท่านทำไปเนี่ย มันจะเปิดโอกาสให้เรื่อง เซอร์ไพรส์ ให้เรื่องที่คาดไม่ถึงที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเงินทองมันเข้ามาหาท่าน เข้าใจไหมตัวมันเองไม่ได้ทำให้ท่านรวยโดยตรง แต่ ทำไปโดยปกติไม่ต้องหวังอะไรทำไปโดยแบบ เรียกว่าก้มหน้าก้มตาทำงานที่ทำไปอ่ะ ใครขายของก็ขายของไป ใครทำงานประจำก็ทำไป หรือใครมีอาชีพเสริมอาชีพใหม่ทำนู่นทำนี่ทำไป ไอ้ตัวสิ่งนั้นน่ะมันจะไม่ได้ทำให้อยู่ๆก็ อยู่ๆไม่ใช่เงินเดือนจากหมื่นเป็นแสนไม่ใช่ไม่ได้อยู่ๆเคยขายของได้วันละหลักพันอยู่ๆมาขายได้หลักแสนไม่ใช่ แต่ขายทำไปทำไปทำไปเดี๋ยวมันจะมีโอกาสเข้ามาที่ท่านจะได้เงินก้อนใหญ่เอง ยกตัวอย่างเช่นอันนี้เรื่องจริงนะเปิดร้านขายของชำนะเปิดวันแรกเลยนะเปิดร้านขายของชำปั๊บ อยู่ที่ต่างจังหวัด ก็มีคนมาซื้อของซื้อน้ำซื้อของกินซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆธรรมดา ก็ขายไปเปิดร้านก็ขายไป แต่ว่าทิศทางดีเขาบอกโอ้โห ไอคนที่ไม่ค่อยถูกชะตากันในหมู่บ้านอ่ะมันก็มาซื้อ สักใช้ว่าเลิกมันดีอ่ะมันเป็นแค่ว่ามีลางสังหรณ์ที่ดีเข้าใจไหมเฮ้ยไอ้นี่อยู่ๆมันไม่ค่อยชอบหน้าเรานินทาเราเฮ้ยมันมาซื้อของเรา เริ่มเรื่องดีแล้วนะ พอถัดไป มีคนก็มาซื้อของธรรมดา สักพักก็ถามว่าเอ๊ะไอ้ที่ตรงหัวมุมตรงนั้น นาแปลงนั้นเนี่ยมันเป็นของใครอยากจะได้อยากจะติดต่อสอบถาม ก็เป็นของเขาไง เป็นของเจ้าของร้านเนี่ยแต่มันเป็นแบบ มันเป็นต่างจังหวัดแล้วก็ไม่ใช่อำเภอที่เข้าใจไหมไม่ใช่อำเภอที่มันจะ เป็นแหล่งธุรกิจแหล่งอะไรอ่ะมันเป็นที่นาแบบ โล่งๆว่างๆอ่ะ ท้องไร่ท้องนา ปรากฏว่าก็เป็นที่ของเขา เอาคุยไปคุยมาก็ซื้อขายกันสิครับพอซื้อขายกันรู้ไหมว่าที่แปลงนั้นจบที่20 ล้านครับ จากขายของได้10 บาท100 บาท เห็นไหม อยู่ๆมีคนมาติดต่อซื้อที่20 ล้าน อันนี้ดวงใครดวงมันนะอันนี้ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือทุกคนจะได้เงินล้านขึ้นมาแบบนี้นะ แต่มันจะเจอเรื่องราวแบบนี้ ของใครของมันตามบุญทำกรรมแต่ง แต่มันจะเจอเรื่องแบบนี้ เนี่ยผมถึงได้สรุปว่าอ๋อมหัตถกรรมโกลาฤกษ์เนี่ย โกลาฤกษ์คือมาแบบงงๆอ่ะมาแบบเซอร์ไพรส์อ่ะวุ่นวายแล้วแบบเฮ้ยเอา ยังไงเนี่ยมายังไงวะเนี่ยโกลาหลโกลาฤกษ์อ่ะเข้าใจไหม มหัตถะเนี่ยมันแปลว่าเศรษฐีอยู่แล้ว กรรมก็คือการกระทำอยู่แล้ว ฉะนั้น มหัตถกรรมโกลาฤกษ์นี่คือตำแหน่งดาวอังคารที่อยู่ในราศีกรกฎครับ และดาวอังคารมันเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะครับของท่าน แล้วดาวอังคารก็มาอยู่ในเรือนการเงินครับ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนถือว่า ได้รับผลจากมหัตถกรรมโกลาฤกษ์ค่อนข้างชัด ชัดเพราะว่ามันมาจากโชคลาภ ชัดเพราะว่ามันมาอยู่ในเรือนการเงิน ก็ขอให้เจอเรื่อง ดีๆเกิดขึ้น ดังที่ผมเคยยกตัวอย่างเนี่ย แต่ของท่านมันอาจจะเป็นรูปแบบอื่นแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างคนเก็บขยะเนี่ยเก็บไปเก็บไปไปเจอของมีค่าอะไรลักษณะแบบนี้ก็ได้เข้าใจไหม คือเราไม่ได้ทำเพื่อสิ่งนั้น เราทำสิ่งที่เรามีกับปัจจุบันของเราไปเรื่อยๆนี่แหละแต่เดี๋ยวมันมาเอง มันมาแบบโกลาเลิกไง มาแบบเซอร์ไพรส์อ่ะ นะ ดีไหมดีเหมือนกันนะ ก็ขอให้เกิดนะมิถุนเนี่ยเปอร์เซ็นต์การเกิดเรื่องพวกนี้ ค่อนข้างสูง <laughs> ค่อนข้างสูงเพราะดาวมันตรงฤกษ์มหัตถกรรมโกลาฤกษ์ใช่ไหม มันก็คือเรื่องทรัพย์พอทรัพย์มันก็ต้องเรื่องตังค์นี่เรื่องตังค์เรื่องเงินเรื่องทองมันก็ต้องพบกระดุมพระสิ และอังคารมันมาจากภพลาภะด้วย มาจากอลิไม่เป็นไรก็อลิมันก็ต้องก้มหน้าก้มตาทำอยู่แล้ว ก็ขอให้ได้ขอให้โดน นะ เนี่ย ตบท้ายด้วยดาวพุธ ดาวพุธเข้าสู่เรือนอลิแต่ไม่ต้องกลัวสุดท้าย24ตุลาเนี่ยดาวพุธกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำ ถูกไหม เป็นดาวคู่ธาตุน้ำ ราศีพิจิกเป็นราศีธาตุน้ำมันได้อสีติธาตุครับ มันได้คู่อสีติธาตุครับ เมื่อได้คู่อสีติธาตุแล้ว มันยังตรีโกณโอ้โหตรีโกณสองชั้นเลย นะเห็นไหม ดาวอังคารคือดาวเจ้าเรือนมาอยู่ไหนมาอยู่เรือนการเงิน ตัวท่านเข้าสู่เรือนอริ ดาวศุกร์ก็อยู่เรือนอริ ดาวเกตก็อยู่เรือนอริ แต่มัน สมบูรณ์ด้วยธาตุก็คือเป็นดาวคู่ธาตุน้ำและอยู่ในราศีธาตุน้ำเขาเรียกว่าคู่อสีติธาตุ สูงส่ง ดาวเกตมันก็ส่งเสริมเข้าไปอีก แล้วสุดท้ายดาวเจ้าเรือนคือดาวอังคารมาอยู่ในเรือนการเงินก็คือ ก็ต่อสู้แข่งขันเหนื่อยหน่อยแต่เหนื่อยในเรื่องของความราบรื่นเพราะมันเป็นธาตุน้ำ ถึงจะเหนื่อยถึงจะหนัก แต่มันราบรื่นเข้าใจคำนี้ไหม เหนื่อยหนักก็จริง แต่มันเห็นชัดเลยว่า1ไป2 2ไป3 3ไป4แล้วปิดจบ จบแล้วไปไหนไปการเงินครับ จบแล้วไปการเงิน สบายใจไหม สบายใจ นะ เข้าเรือนอลิก็จริงอันนี้ไม่ได้ทายแบบอวยว่าดีอย่างเดียวนะอลิก็บอกว่าอลิ ถูกไหม ได้เงินมาจากอลิก็แปลว่ามันก็ต้องทำต้องแข่งขันต้องต่อสู้ต้องช่วงชิงแล้วมันถึงจะได้ ตัวเราก็ไปอยู่คลุกอยู่ตรงนี้ด้วยก็แสดงว่าแน่นอนเจอแน่เรื่องหนักๆเรื่องยากๆเรื่องที่ต้องต่อสู้แข่งขันแต่มันสบายใจได้อย่างหนึ่งคือมันราบรื่นเพราะมันเป็นธาตุน้ำและเป็นคู่อสีติธาตุน้ำ และภพการเงินของท่านกรกฎก็ธาตุน้ำ ราหูก็อยู่ธาตุน้ำเป็นไงเป็นไงตรีโกณธาตุน้ำชึ่งช่าง ดวงนี้ได้สองต่อเลยนะหนึ่งตรีโกณธาตุน้ำสองตรีโกณธาตุลม มิถุน เปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหว แต่ชีวิตก็เป็นไปด้วยความราบรื่น สรุปจบท้ายสวยงามนะ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับฝากหิ้งพระ ไว้ด้วยนะครับใครสนใจก็สอบถามสั่งซื้อ LINE @fastech นะครับ Shopee Lazada NocNoc โดยเฉพาะใน LINE แอดก็มีส่วนลดให้ 10% บอกว่าฟังมาจากคลิปอาจารย์ตั๋งมันก่อหูทุกวันฉันอยากจะซื้อสักอันหนึ่ง <laughs> นี่นะ 10% เลยนะจ๊ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับติดตามใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็ถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟก็ที่ เบอร์พร้อมเพลย์ที่เห็นหรือ QR code สแกนได้เลย นะ ดวงเฮงปังรวยเดือนตุลาคม 2567 ลัคนาราศีมิถุนเดือนแห่งมหัตถกรรมโกลาฤกษ์วุ่นวายไว้แล้วรวย ขอให้โชคดีทุกท่านครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ